ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2565 เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น วันนี้เราก็มีโอกาสร่วมกันศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเนกขมานิสังกกถา ซึ่งเป็นเรื่องของบุคคลผู้ปรารถนาจะพ้นจากทุกข์ จึงได้ปรารภความเพียร เพื่อออกจากกามคุณทั้งหลาย อันเป็นไปเพื่อการแสวงหาเนกขมะอันประเสริฐ คือพระนิพพานค่ะ บุคคลที่จะได้ธรรมะอันเลิศนั้น จะต้องประพฤติอย่างไร พระบรมศาสดาได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย การบรรลุธรรมอันเลิศด้วยธรรมอันเลว ย่อมมีไม่ได้ แต่ว่าการบรรลุธรรมอันเลิศ ย่อมมีได้ด้วยธรรมะอันเลิศ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พรหมจรรย์นี้ผ่องใส ควรดื่ม เพราะพระศาสดาอยู่พร้อมหน้าแล้ว ขอนำมากล่าวอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้เรานั้นได้ตื่นตัวออกจากอกุศลธรรมค่ะ คือต้องปรารภความเพียร และความเพียรในพระศาสนานี้ไม่ใช่ความเพียรที่หลายท่านอาจจะคิดกัน แต่ความเพียรในที่นี้เป็นไปเพื่อความสุขอันสูงสุดเมื่อมีความบริบูรณ์พร้อมค่ะ ซึ่งได้กล่าวไปแล้วในสัมมาประธาน4ถึง3ประการ ประการแรกก็คือ ย่อมยังฉันทะให้เกิด พยายามปรารภความเพียร ประคองจิตไว้ ตั้งจิตไว้ เพื่อยังบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิด ไม่ให้เกิดขึ้น ซึ่งเรียกว่าสังวรประธาน บุคคลที่จะออกจากอกุศลได้นั้น ต้องรู้จักว่าอะไรเป็นกุศลและอะไรเป็นอกุศล และต้องรู้จักโทษของอกุศลนั่นเอง หากไม่รู้จักทุกโทษของอกุศลกรรม ไม่ว่าจะเนื่องด้วยทางกาย ทางวาจา หรือทางใจก็ตาม เพราะธรรมะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายกุศล หรือฝ่ายอกุศลก็ตาม ต้องศึกษาจากพระธรรมคำสอนของพระศาสดา ลองคิดดูสิคะว่าจะมีใครสักกี่คนในสังสารวัฏ รวมทั้งในขณะนี้นั้น จะมีโอกาสมาศึกษาพระสัทธรรมเพื่อดับวัฏภัยค่ะ แค่อกุศลกรรมบท10ซึ่งเป็นทางที่ไปสู่อบายนั้น ท่านเหล่านั้นก็อาจจะไม่รู้ว่ามีอะไรบ้าง ซึ่งผู้ศึกษาดีแล้วนั้นจะเห็นได้ชัดว่าอันเนื่องด้วยกายกรรม3วจีกรรม4และมโนกรรม3ซึ่งข้อสุดท้ายซึ่งเป็นข้อที่10คือมิจฉาทิฏฐินั้นล่ะค่ะปกปิดความจริงทำให้เขาเหล่านั้นไม่มีโอกาสรู้ได้เลยว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศล เพราะเหตุแห่งการไม่ได้คบสัตบุรุษไม่ได้ฟังพระสัทธรรมและไม่มีกัลยาณมิตรอันประเสริฐคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระธรรมและหมู่พระอริยสงฆ์นั่นเอง ผู้ที่ได้ศึกษาพระสัทธรรมเท่านั้นล่ะค่ะจึงจะยังบาปอกุศลที่ยังไม่เกิดจะไม่ให้เกิดขึ้นและในข้อที่2นั้นย่อมยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้เพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้ว เมื่อศึกษาดีแล้วก็จะเห็นทุกโทษของอกุศลไม่ว่าเล็กว่าน้อยค่ะจึงคิดที่จะละบาปอกุศลได้บุคคลเหล่านี้ต้องมีหิริและโอตตัปปะค่ะอย่างน้อยเป็นผู้ปรารถนาที่จะพ้นจากความทุกข์ในสังสารวัฏ จึงจะพอรู้ชัดว่ามิจฉาทิฏฐิอันเป็นเหตุให้มีการกระทำบาปนานาชนิดนั้นเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดและนั้นหมายถึงว่าเมื่อพอเข้าใจทุกโทษของมิจฉาทิฏฐินั้นละค่ะจึงคิดที่จะออกจากบาปอกุศลเหล่านั้นเพื่อเจริญกุศล ในลำดับต่อมาก็คือ ย่อมยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้เพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นซึ่งในข้อนี้กุศลธรรมของแต่ละท่านนั้นในพุทธศาสนาก็มีตั้งแต่ทานกุศล ที่ต้องเข้าใจอย่างชัดเจนว่าทำไมเราต้องทำทานไม่ให้ทานไม่ได้หรือก็เหตุแห่งทุกข์ในวัฏสงสารนั้นหากเราเป็นผู้ไม่ประกอบด้วยปัจจัยสี่เลยมีแต่ความจนยากการจะทำงานนั้นก็หาทรัพย์ได้โดยยากบางท่านนั้นทำงานเหมือนกันแท้ๆแต่การจะได้ลาภยศสรรเสริญและความสุขนั้นแตกต่างกันค่ะผู้ที่ทำทานไว้มากย่อมมีโอกาสโดยเฉพาะเมื่อมีทานและมีศีลที่บริบูรณ์นั้นละค่ะจึงเป็นปัจจัยให้มีความบริบูรณ์ในปัจจัยสี่ซึ่งเป็นเหตุให้ได้มีโอกาสได้ศึกษาพระสัทธรรมและปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนได้ไม่ยากเพราะไม่ต้องมามัวแสวงหาเพราะฉะนั้นสัมมาทิฏฐิที่เป็นไปในกุศลทานจึงต้องมี หากไม่ทำทานเราก็จะมีความลำบากในการดำรงชีพค่ะและเป็นการเกื้อกูลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขภายในแห่งตน อันเป็นปัจจัยต่อกุศลในลำดับต่อไปนั้นคือกุศลศีลก็จะเกิดขึ้นได้โดยง่ายและเมื่อเข้าใจว่าศีลที่กระทำนั้นเป็นไปเพื่อการโน้มน้าวไปสู่พระนิพพานไม่ใช่เพื่อการได้เกิดในสวรรค์ชั้นโน้นชั้นนี้เข้าใจว่าเป็นปัจจัยเพื่อความสุขความบริบูรณ์ของกลุ่มชนและเป็นปัจจัยให้มีสามัคคีในหมู่ เป็นไปเพื่อความสุขความปลอดภัยของกลุ่มชนที่อยู่ร่วมกันเป็นไปเพื่อความสงบและปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจของบุคคลที่อยู่รอบด้าน โดยมีเมตตากรุณามุทิตาและมีความมั่นคงในกรรมและผลของกรรมเชื่อมั่นในปฏิปทานี้ว่าเป็นหนึ่งแห่งองค์มรรคซึ่งเป็นเหตุในการเข้าถึงมรรคผลนิพพานค่ะจึงได้เจริญศีลฉะนั้นสัมมาทิฏฐิที่นำหน้ามีความเข้าใจในการประกอบเหตุให้เหมาะสมจึงเป็นความสำคัญอย่างยิ่งและเช่นกันค่ะการเจริญสมถะก็ต้องมีความเข้าใจชัดเจนว่า เป็นไปเพื่อความสงบจากนิวรณ์แล้วน้อมนำจิตที่สงบนั้น ไปพิจารณาธรรมะที่เป็นไปในทุกขอริยสัจโดยถูกต้อง ไม่ตั้งความหวังในสมาธิหรือไม่ตั้งความเพลินในการปฏิบัติ ต้องรู้หลักการปรุงแต่งกุศลธรรมที่ประกอบด้วยปัญญามีสัมมาทิฏฐินำหน้านั่นละค่ะจึงเป็นกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดจะได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นไปในทานในศีลในสมถะและวิปัสสนาในลำดับต่อมาก็คือย่อมยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้เพื่อความตั้งอยู่เพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความพอกพูนเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่บังเกิดขึ้นแล้วกุศลธรรมที่จะเพิ่มพูนไพบูลย์ไม่ว่าจะเป็นไปในศีลในสมถะหรือวิปัสสนา สัมมาทิฏฐิคือปัญญานั้นจะต้องเป็นกุศลธรรมที่นำหน้ากุศลธรรมทั้งปวงเหล่านี้ละค่ะจึงจะทำให้กุศลธรรมทั้งหลายมีความเพิ่มพูนไปถึงกุศลธรรมอันสูงสุดคือมรรคผลนิพพานอันสูงสุดอันเป็นไปในอรหัตตมรรคอรหัตผลค่ะ ซึ่งการปรารภความเพียรเหล่านี้จะต้องประคับประคองไปกับสติสัมปชัญญะเป็นองค์ธรรมที่เกื้อกูลซึ่งกันและกันซึ่งเราจะสังเกตได้ชัดแม้ในการเจริญสติปัฏฐานพระองค์ก็ทรงแสดงว่าจะต้องมีสติสัมปชัญญะพร้อมกับความเพียรที่ประคับประคองธรรมะที่เป็นสัมมัปปทานสี่เหล่านี้แลดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม่น้ำคงคาไหลไปสู่ทิศปราจีนหลั่งไปสู่ทิศปราจีนบ่าไปสู่ทิศปราจีนแม้ฉันใดภิกษุเจริญสัมมัปปทานสี่กระทำให้มากซึ่งสัมมัปปทานสี่ย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานฉันนั้นเหมือนกันดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ภิกษุเจริญสัมมัปปทานสี่กระทำให้มากซึ่งสัมมัปปทานสี่อย่างไรเล่าย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพาน ดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุในธรรมวินัยนี้ย่อมยังฉันทะให้เกิดพยายามปรารภความเพียรประคองจิตไว้ตั้งจิตไว้เพื่อยังบาปอกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้นหนึ่งเพื่อละบาปอกุศลธรรมที่เกิดขึ้นแล้วหนึ่งเพื่อยังกุศลธรรมที่ยังไม่เกิดให้เกิดขึ้นหนึ่งเพื่อความตั้งอยู่เพื่อความไม่เลือนหายเพื่อความพอกพูนเพื่อความไพบูลย์เพื่อความเจริญเพื่อความบริบูรณ์แห่งกุศลธรรมที่บังเกิดขึ้นแล้วหนึ่งดูก่อนภิกษุทั้งหลายภิกษุเจริญสัมมัปปทานสี่กระทำให้มากซึ่งสัมมัปปทานสี่อย่างนี้แลย่อมเป็นผู้น้อมไปสู่นิพพานโน้มไปสู่นิพพานโอนไปสู่นิพพานจากสังยุตตนิกายมหาวารวรรคค่ะ จากโพธิปักขิยธรรม37ประการนั้น องค์ธรรม9อย่างมีอยู่อย่างละหนึ่งก็คือฉันทะเจตสิกจิตหนึ่งปีติเจตสิกหนึ่งปัสสัทธิเจตสิกหนึ่งตัตระมัชฌตตาเจตสิกหนึ่งวิตกเจตสิกหนึ่งสัมมาวาจาเจตสิกหนึ่งสัมมากัมมันตะเจตสิกหนึ่งสัมมาอาชีวะเจตสิกหนึ่ง ศรัทธาเจตสิกมีสองคือสัทธินทรีย์หนึ่งศรัทธาพละหนึ่งเอกัคคตาเจตสิกมีสี่คือสมาธินทรีย์หนึ่งสมาธิพละหนึ่งสมาธิสัมโพชฌงค์หนึ่งสัมมาสมาธิมรรคหนึ่ง ปัญญาเจตสิกมีห้าคือวิมังสิทธิบาทหนึ่งปัญญินทรีย์หนึ่งปัญญาพละหนึ่งธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์หนึ่งสัมมาทิฏฐิหนึ่ง สติเจตสิกมี8สติปัฏฐาน4สตินทรีย์1สติพละ1สติสัมโพชฌงค์1สัมมาสติมรรค1วิริยะเจตสิกมี9สัมมัปปทาน4วิริยิทธิบาท1วิริยินทรีย์1วิริยะพละ1วิริยะสัมโพชฌงค์1สัมมาวายามะในมรรค1ฟังแล้วก็เห็นได้ชัดใช่ไหมคะว่าสัมมัปปทานหรือวิริยะเจตสิกนั้นประกอบกับธรรมะในหมวดของโพธิปักขิยธรรม37ประการนั้น ถึง9ฐานใน6หมวดของธรรมะซึ่งโพธิปักขิยธรรม37ประการนั้นเป็นธรรมะ7หมวด ผู้ที่ปรารถนาจะตรัสรู้จึงต้องปรารภความเพียรค่ะไม่เช่นนั้นก็คงไม่มีโอกาส ธรรมะ11ที่เป็นเหตุให้วิริยะเกิดนั้นเรากล่าวไปแล้ว2ประการคือ 1. การพิจารณาเห็นภัยมีทุกข์ในอบายเป็นต้น 2. การเห็นอานิสงส์ของการบรรลุคุณวิเศษทั้งที่เป็นโลกิยะและโลกุตระอันเนื่องด้วยความเพียร 3. การพิจารณาเห็นวิถีทางดำเนินอย่างนี้ว่าเราจะต้องดำเนินไปตามทางที่พระพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระมหาสาวกทั้งหลายดำเนินไปแล้วและทางนั้นคนเกียจคร้านไม่สามารถจะดำเนินไปได้ค่ะจากการที่เราได้เห็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมคะว่าพระอริยะทั้งหลายนั้นเพียรละอกุศลเพียรเจริญกุศล ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องปรารภความเพียรแตกต่างกันออกไปด้วยอำนาจบุญบารมีที่แตกต่างกันไปด้วยด้วยเหตุนี้แม้พระพุทธเจ้าเองก็มีถึง3แบบด้วยกันคือปัญญาธิกะ ใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี4อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปศรัทธาธิกะใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมี8อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัปและวิริยาธิกะใช้เวลาในการบำเพ็ญบารมีถึง16อสงไขยยิ่งด้วยแสนมหากัป ความเป็นพระพุทธเจ้ายังมีวิริยาธิกะเห็นไหมคะว่าความเพียรนนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งพระองค์ตรัสไว้เลยว่าทางดำเนินเพื่อการเป็นพระพุทธเจ้าพระสาวกแม้พระปัจเจกพุทธเจ้า คนเกียจคร้านไม่สามารถดำเนินไปได้ค่ะ เราจึงต้องประพฤติตนให้สอดคล้องกับการปฏิบัติเพื่อถึงมรรคผลนิพพานนะคะ หากเราเกียจคร้านไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ นั่งคิดนั่งหวัง นั่งคิดแล้วคิดอีกว่าเราอยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ อยากประพฤติเพื่อถึงมรรคผลนิพพาน แต่ไม่ศึกษาพระสัทธรรม ไม่ปฏิบัติตามธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ดีแล้ว แล้วเราจะเข้าถึงการปฏิบัติที่ถูกต้องได้อย่างไร ปรารภความเพียรให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้อย่างไรล่ะคะ ในข้อที่ 4 การเคารพในข้าวสุกด้วยทำให้ทายกผู้บริจาคทั้งหลายเป็นผู้ได้ผลมาก นี้เป็นกิจของพระสาวกที่บวชในพระศาสนานี้ 5. การพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่ของพระบรมศาสดาอย่างนี้ว่า พระบรมศาสดาของเราตรัสสรรเสริญคุณของคนปรารภความเพียรและพระองค์ทรงมีคำสอนอันใครๆจะละเมิดมิได้ พระองค์ทรงมีพระอุปการะมากแก่เรา ทรงเป็นผู้อันเราบูชาอยู่และจะบูชาต่อไปด้วย ปฏิบัติบูชามิใช่ด้วยอามิสบูชาประการอื่น ซึ่งเราแยกแยะได้แล้วใช่ไหมคะว่าแม้โพธิปักขิยธรรมอันเป็นธรรมะเพื่อมรรคผลนิพพานจะประชุมได้ต้องอาศัย วิริยะถึง9อย่างนะคะ ในธรรมะ6หมวดจาก7หมวดของโพธิปักขิยธรรม 6. การพิจารณาถึงความยิ่งใหญ่แห่งมรดกอย่างนี้ว่า มรดกอันยิ่งใหญ่คือพระสัทธรรมเป็นสิ่งอันเราจะต้องรับใช้ และมรดกอันยิ่งใหญ่นั้นคนเกียจคร้านไม่สามารถจะรับไว้ได้ แล้วเราจะรับมรดกน้อยๆหรือมรดกมากพอที่จะตรัสรู้คะ พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญบารมีมาเพื่อให้มรดกที่ประณีตสูงสุดแก่เหล่าสัตว์ด้วยหวังใจว่าเขาจะพ้นจากทุกข์ได้ด้วยพระกรุณาอันยิ่งใหญ่ พระปัญญาอันหาประมาณมิได้ แล้วเราจะพิจารณาตนเองอย่างไรดีคะ ประพฤติอย่างไรดี ที่ให้สมกับผู้เลิศเห็นปานนี้ มีความกรุณาเห็นปานนี้ มีพระเมตตาหาประมาณมิได้ เกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ผู้เกิดมาภายหลังค่ะ 7. การบรรเทาถีนะและมิทธะด้วยการมนสิการถึงอาโลกสัญญา การผลัดเปลี่ยนอิริยาบถและการอยู่ในที่โล่งแจ้ง การบรรเทาถีนมิทธะนั้นก็ต้องมีการฝึกฝนนะคะ เพราะหากไม่ฝึกฝนก็จะเป็นผู้เกียจคร้าน เป็นผู้ง่วงซึมอยู่อย่างนั้น และหากไม่ทำใจให้เข้มแข็ง ปรุงแต่งให้ปีติเกิดขึ้นบ่อยๆแล้ว ก็จะเข้าสู่ภาวะแห่งการเสื่องซึม ในที่สุดก็ไปสู่ถีนมิทธะได้อย่างเดิมค่ะ ซึ่งเราก็รู้ว่าเป็นทุกขอริยสัจ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องฝึกออกจากมันค่ะ 8. การหลีกเว้นคนเกียจคร้าน ใครที่มาบอกว่าควรจะพอแล้วแค่นี้ นั่งมากไปแล้วเดินมากไปแล้ว เราอย่าไปคบนะคะ เพราะเราจะต้องรู้จักตัวเราเอง ว่าเราควรจะเพียรมากแค่ไหน สติปัญญาเรามีแค่ไหน ที่จะกระทำกิจเพื่อถึงที่สุดได้ 9. การสมาคมกับคนปรารภความเพียร อันนี้ควรอย่างยิ่งค่ะ กัลยาณมิตรสำหรับผู้ที่เกียจคร้าน ถีนมิทธะเกิดขึ้นบ่อยๆ เราจะต้องปรารภผู้มีความเพียรอย่างนี้ละค่ะ 10. การพิจารณาถึงอานุภาพของความเพียรชอบ4ประการ และ 11. การน้อมจิตไปในวิริยะนั้น ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้ ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิ ขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้น เพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะ กราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูง กราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ